ใครรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว อยากจะ reinvent ตัวเองครับ reinvent แปลว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ อยากจะ reinvent ตัวเองใหม่แบบ 100%ผมมีวิธีการให้รวยและสำเร็จทุกๆด้าน ถ้าอยากสำเร็จในทุกด้านนะ ข้อที่ 1 เลยนะจำไว้ว่า new identity เท่ากับ new reality ครับ แปลภาษาไทยแปลว่าอะไรภาษาไทยแปลว่าตัวตนของคุณน่ะจะเป็นตัวที่ระบุความจริงของคุณ โลกแห่งความเป็นจริงของคุณ ชีวิตคุณจะไปสูงไปเท่าไหร่อยู่ที่ identity ของคุณว่าคุณมองตัวเองยังไง identity แปลว่าภาพที่คุณมองตัวเองครับ บางคนเรียก identity บางคนเรียก self image มันจะเป็นตัวกำหนดอะไร ตัวกำหนดข้อหนึ่งคือกำหนดว่าชีวิตคุณจะไปได้สูงแค่ไหนฮะกำหนดว่าชีวิตคุณจะสำเร็จได้เท่าไหร่ จะกำหนดว่าเงินในบัญชีของคุณมีเท่าไหร่ มีได้แค่ไหน หรือว่ามีเท่าไหร่ นี่คือตัวกำหนดฮะผมขอเรียกว่า identity แล้วกันนะ identity เนี่ยมันเหมือนกับเป็นภาพที่คุณมองตัวเอง คุณไม่มีทางสูงเกินกว่าภาพที่คุณมองตัวเอง เพราะภาพที่คุณมองตัวเองมันจะเป็นตัวบล็อก คุณไม่มีทางมีรายได้เกินกว่าที่คุณคิดว่าคุณจะมีได้ มันจะต้องถึงขั้นที่คุณจะต้องดึงตัวเองออกมาจากตัวตนเดิมหรือตัวตนเก่า break through ได้ยังไง มันเบรกได้ 2 แบบฮะแบบแรกที่สามารถเบรกได้คือวิธีการ break ตัวตนเดิม อย่างแรกคือเปลี่ยนภายนอกก่อนแล้วภายในถึงจะเปลี่ยน 2 คือเปลี่ยนภายในก่อนแล้วภายนอกจะเปลี่ยน สมมติคุณบอกว่าคุณจะ shift ตัวเองให้เป็นมนุษย์100 ล้าน มันทำได้2อย่าง 1 คือรอให้คุณมี100 ล้านก่อน คุณจะเป็นมนุษย์100 ล้านเอง ซึ่งผมจะบอกวิธีการแรกยาก เพราะอะไร เพราะภาพลักษณ์ของคุณแม่งไม่ได้ มันก็จะกดมีโอกาสเข้ามามันก็จะกระเด็นหาย แต่วิธีการที่ 2 คือเปลี่ยนจากภายในก่อน เปลี่ยนจากตัว being ของคุณก่อน เปลี่ยนจากตัว identity ของคุณก่อน เมื่อภายในเปลี่ยนภายนอกจึงเปลี่ยนครับอันนั้นสิ่งที่มันบล็อกเราเอาไว้คือ identity คือภาพลักษณ์ที่เรามองตัวเองครับ identity สำคัญที่สุดในบรรดาทุกอย่างสำคัญกว่ากฎแรงดึงดูดอีกสำคัญกว่าการ manifest อีก identity ไม่เปลี่ยน manifest ไม่ได้ เพราะคุณจะ manifest ได้สิ่งที่สอดคล้องกับ identity เท่านั้น เอาเป็นดาราแบบออสการ์ดาราแบบรางวัลระดับโลกทำไมก็ถึงเป็นดาราได้ ดาราหลายคนไม่ได้หน้าตาสวยหล่อนะ แต่สิ่งที่เขาเป็นดาราได้ เพราะเขาสามารถ change identity เขาเป็นครับ เขาสามารถเปลี่ยน identity ของเขาได้ครับ ผมไม่ได้พูดถึงการสวมกันเป็นนะ act as if นั่นคือแปลว่าสวมกันเป็น ผมพูดลึกไปกว่านั้น มันไม่ใช่ as if แต่มันเป็นการภาษาฝรั่งเรียก embody ไอ้คำที่คุณชอบใช้ได้ยินกันในภาษาไทย คุณก็ใช้ว่า act as if นั่นคุณแปลว่าสวมกันเป็น สวมกันเป็นก็สวมเสื้อผ้าหน้าผมแบบนั้นไม่ใช่ acting ข้างนอกไม่ใช่ แต่สิ่งผมกำลังพูดถึงมันลึกกว่าคำว่าสวมกันเป็นแค่ว่า embody ครับ M อ่ะมันแปลว่าเข้าครับ body นี่แปลว่าร่างกาย แปลภาษาไทยมันต้องแปลว่าสิงร่างเข้าไปเลยอ่ะเป็นคนคนนั้นเลยอ่ะแทบจะเรียกว่า becoming เลยอ่ะคือดาราเลยนะพอเวลาเขาจะแสดงหนังเนี่ยนะพวกบทค่าตัวเยอะๆเนี่ยเขาจะเป็นคนคนนั้นเลย แววตาคนคนนั้นเขาจะคิดแบบคนคนนั้น feeling ความรู้สึกจะเป็นแบบคนคนนั้น 100%เขามีเวลาที่ทำการบ้านบางทีทั้งปีถ่ายหนังเรื่องเดียว แต่คือรายได้เยอะเป็นพันล้านเลย เขาใช้เวลาทั้งปีบางทีมาเบอร์2ปีล่วงหน้า ในการเป็นคนคนนั้นเลยถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยน identity การเปลี่ยนที่คือทำแบบนี้ คือการ shift มันมากกว่าการ shift นะแต่มันคือการ embody หรือการสิงเข้าไป identity ใหม่เลย โดยที่คุณไม่ต้องรอให้ผลลัพธ์มันปรากฏก่อน แล้วคุณค่อยสิง แต่คุณสิงไปก่อน แล้วผลลัพธ์มันจะปรากฏครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถกด subscribe ได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณจะรู้คลิปนี้ก่อนใคร และคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆครับ